จากที่สอนลง Emu นะครับ ทีนี้ผมก็ว่าจะมาเล่น Xbox 360 นะครับ ผ่านเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น Red Dead ให้ดูแล้วกันนะครับ ค่าย Rockstar นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็ลงเกมของ 360 แล้วก็ PS3 มาได้นะ แล้วก็ Wii U นะหลักๆที่เล่นได้นะ ถามว่าเครื่องนี้กับเครื่อง Steam ที่เป็นไม่ใช่เด็กเครื่องที่เป็น Emu อะไรดีกว่ากันมันแล้วแต่คนครับ แต่สำหรับผมอะเพื่อนผมมาชวนผมเข้า ROG ผมยังไม่ไปเลยนะ ผมว่าเครื่องนี้โอเคสำหรับผมนะ แต่คนอื่นผมไม่ทราบนะ กดเพย์รอนะ โอเค เล่นได้เห็นไหม ความคุ้มของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยสวยภาพก็สวย ความคุ้มแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อย่างผมว่าอันเนี้ยคุ้มสำหรับผมนะ แต่ บางคนบอกไม่คุ้มไม่คุ้มก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นานาจิตตัง โอเค ผมลองเล่นดู เมื่อกี้ดูวิดีโอไปแล้ว เราจะลอง gameplay ดูนะ จะขึ้นมาไง เกิดเหตุเหรอ ถามว่าแบตมันอยู่ได้นานไหม แล้วแต่เกมครับ เกม เหมือนที่กินสเปคมันก็อยู่ได้ไม่นานครับ นี่กด Y ขึ้นมาละงานนี้สวย ไปทางไหนอะ Return Jack โอ้มาดีด ขึ้นมากัน เราจะไปอยู่ดูบุ้มบุ้ม ม้ากูเดือดจังวะ มายังไง ฮัลโหล ก็ไม่กระตุกนะเกมเพย์ มันก็ทางก็บอกอยู่เนี่ยไปดิไป ตกม้ากันเลยเดียวเชียวม้าดีด โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับ Xbox 360 นะครับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับผมขี้เกียจแปลงเครื่องแล้วก็ขี้เกียจซื้อเครื่องขี้เกียจต่อจอ ก็ประมาณนี้ฮะ Red Dead ก็เล่นได้ปกตินะบางทีบอกว่าเครื่องพังหนูนี่งั้นผมเมื่อก่อนผมก็มีเครื่องนะแต่คือประเด็นคือ มันก็ต้องแปลงแผ่นกันหมดแล้วอะก็เลยว่าเล่นในนี้ก็ได้ไอ้ตามนี้เลย ตามนี้เลยนี่ให้ปัน ไปดิมา โอเคไหม ผมควบม้ามาเกือบ5 นาทีแล้ว ปืนอะไร โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับมาลอง test ให้ดูว่า Xbox มันเล่นได้นะใน Steam นะ ลองเล่นแล้วเนี่ย โอเคนะ ก็ไม่ถึงขั้นแย่นะครับก็เล่นได้นะ เดี๋ยวผม save ไว้ก่อนนะ มันก็เล่นได้อะมันก็ไม่ถึงขั้นแย่ว่า เล่นไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้ก็เล่นได้ปกตินะครับ ไปละ โดดดีรอเลย โอเคประมาณนี้